กลุ่มของเราได้ศึกษาเกี่ยวกับปัญหาของชีวิตใต้ท้องทะเล
We hope that everyone will help save marine life and make a difference to the world. We hope that the amount of deforestation in the world will soon decrease.
มนุษย์และสัตว์เท่าเทียมกัน
เสียงสะท้อนจากเยาวชนที่ทำให้พวกเราเนี่ยได้รู้ว่าเขามีความเข้าใจ ความตระหนักถึงในเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อม จะเป็นความหวังสำหรับพวกเราทุกคนนะครับ ที่จะมั่นใจได้ว่าโลกใบนี้จะมีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นในอนาคต ที่โรงเรียนนานาชาติ Concordian International School แห่งนี้มีโครงการให้เด็กๆ ได้ทำเพื่อเสริมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนหรือว่า sustainability ครับ What kind of action that you can really take to make a real difference and make the world a better place, give it back to your society, your community, and maybe at least your school?
I started my own club at school by collaborating with Green Green Organization. I also host yearly beach cleanups at Bang Saen Beach in collaboration with other international schools and the locals at the beach to really make them aware of the problem at hand.
Deforestation is a serious global issue. We thought that planting more trees could be a good idea. So we started with making a poster to collect funds. Thanks to the Concordian community, a total of 100,000 baht was collected. 我们发现了很多问题，其中一个问题就是海洋生物中的鱼类正在急速的减少，这就是因为人们用非可持续的方法来捕鱼，比如渔民为了获得更大的利益，不分季节大量捕鱼。
ผมต้องการเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ผู้อื่นหันมาสนใจและร่วมมือกันแก้ปัญหาด้วยความจริงจังมากขึ้นครับ
กลุ่มของผมได้มีโอกาสไปถ่ายทำวิดีโอที่ค่ายพักคนงานก่อสร้าง กลุ่มของผมจะนำรูปภาพมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆ และนักเรียนในโรงเรียน สิ่งเหล่านี้สามารถสร้างจิตสำนึกเรื่องการแบ่งปันและช่วยเหลือผู้ยากไร้ในสังคม
กลุ่มของหนูได้ผลิตสลามและกระเป๋า เพื่อนำเงินไปบริจาคให้กับมูลนิธิ Our Land ช่วยกันทำโปสเตอร์รณรงค์เรื่องการไม่ทารุณกรรมสัตว์ หากเราทุกคนช่วยกัน เราก็จะอยู่ร่วมกันได้ค่ะ
อย่าปล่อยให้น้องๆ เข้ามาแก้ปัญหาที่พวกเราก่อเอาไว้นะครับ เพราะพวกเราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาเราทุกคนจึงต้องเข้ามาร่วมมือกันแก้ปัญหาเพื่อให้โลกใบนี้น่าอยู่ยิ่งขึ้นอย่างยั่งยืนครับ
We children are the future.
If not now, when?
Because if not us, who? Come and join us and make a difference.
Don't hesitate, you can do it.